สวัสดีครับ พาลองทำ Channel นะครับผม วันนี้คลิปนี้เราจะมาแปลเนื้อเพลงไทยอีสานกันนะครับผม มีเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่เป็นไทยกลางไทยเหนือไทยใต้นะครับชื่นชอบเพลงนี้นะครับ แต่ บางประโยคก็ไม่รู้ความหมายนะครับผมก็เลย ขอนำบทเพลงนี้มาแล้วก็จะมาแปลเนื้อเพลงให้เป็นภาษาไทยกลางนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะนำเพลงของพี่มนแคนแก่นคูนนะครับมาแปลที่มีชื่อเพลงว่า อดีตรัก ฮักสาวครูนะครับผมมาแปลให้ฟังนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับแปลเนื้อเพลงไทยอีสานกัน
ฟังเสียงสายลมตองจากยิ้มของแก้วทุ่ง องมัดกาไว้แล้วเสียงนาน้อยคอยพักเตา ยับขึ้นมากินข้าวเต้ามีแห้งเบิ่งจากน้อย นั่งขึ้นไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้าย้อนมาคู่ เอาคือควายบักตูหน้าตำนอถึงดำงานประจำขึ้นไปนะ คนพ้นเก้าอี ใจ ตวินนา คือสิบ่สมปองเด้อโตน้องน้องกับพี่ เธอแม่พิมพ์คนดี ที่เท้าอาตำต้อย เอ้ยบ่คอยใด แม่นห่วงเอียงโอ้ สาว
โอเคครับผม เราจะมาแปลทีละวรรคใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เพลงค่อนข้างยาวนะครับสำหรับท่อนแรกนะครับเป็นกลอนลำนะครับ เริ่มแปลแล้วนะครับ ฟังเสียงลมพัด จากริมคลองมาถึงทุ่งนา หลังจากมัดกล้าข้าวเสร็จแล้ว ก็มุ่งสู่กระท่อมน้อย เพื่อพักผ่อน ขยับมากินข้าว และขอพักผ่อนสักครู่ นั่งคิดเหม่อลอยถึงอดีต ตัวเราเกือบจะเป็นบ้าเพราะหลงรักครู เรานั้นก็เหมือนควาย ที่มีฐานะยากจน ทั้งยังไม่หล่อ งานประจำที่ทำก็คือไถนา ขุดเนินดิน ขุดหาแย้ ใจของพี่คิดถึงน้อง แต่คงจะไม่สมหวัง ระหว่างน้องกับพี่ น้องคือคุณครู ส่วนพี่เป็นชาวนา ไม่สมกัน ไม่คู่ควรกันเลย สาวครูเอ๋ย ยังไงครับวรรคแรกพอเข้าใจไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมพยายามเรียบเรียงให้พอเข้าใจนะครับ ไปวรรคต่อไปกันเลยนะครับ
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนาหน้าเศร้า ทางเดินเรานับปัญหาต่างกันดี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองคนทำนา
แปลต่อนะครับท่อนนี้ เริ่มจาก เธออยู่บ้านหลังโตอันหรูหรา ส่วนตัวฉันนั้นต้องไปนอนนา บ้านของฉันก็เล็กเหมือนรังหนู เธอขยันภาคเพียร เรียนจนได้เป็นครู ส่วนฉัน นั้นต้องเศร้าเหลือเกิน เธอไปเรียนส่วนฉันต้องไปทำนา มันน่าเศร้า ระหว่างเรานับวันจะห่างออกไปทุกที อนาคตของน้อง ต้องได้ดี ส่วนตัวพี่เศร้าตรน ทนทำนา เหมือนท่องกลอนเลย <laughs> โอเคครับผมท่อนต่อไป
เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมา ไหลดาวเสียงข้าวแต่ขี้เฮาเล่นห่วมกัน โตอายนั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนว่าผู้งามอยู่ป.2เด้อน้อง สองเฮา น้ำกันคักแท้บ่ลืมกันคักแท้คำว่าลันฟ้า ที่น้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดได้บายปริญญา ตามลืมนางน้อง
วรรคถัดมานะครับ เริ่มที่ พี่ช่างน้อยใจเหลือเกิน เมื่อเห็นน้องเรียนจบครูมา น้ำตาของพี่ไหลเอ่อ คิดถึงอดีตที่เราเล่นด้วยกัน ตัวพี่นั้น เรียนอยู่ป.3 ส่วนตัวน้องนั้นเรียนอยู่ป.2 สองเราตกลงกันไว้หนักแน่น จะไม่ลืมกัน แน่นอนด้วยคำสัญญา ปีนั้นน้ำท่วม น้องยังขี่หลังพี่ พอน้องเรียนจบได้ใบปริญญา ทำไมถึงลืมพี่ ไงเป็นไงครับ วรรคถัดไปเลย
น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเพราะมันอีกาส่วนน้องยาว ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านกันแท้ไปมาแม่แก่ลงน้ำตา
วรรคถัดไปนะครับ นั่งมองคุณครูคนใหม่ น้ำตาของพี่อาบไหลลงเต็มใบหน้า พี่ไม่อยากจะโทษบุญวาสนา ตัวพี่นั้นเหมือนอีกา ส่วนตัวน้องนั้นเหมือนหงทอง ขอให้พี่ได้มองน้องให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้ว่าพี่จะบุญน้อย แต่พี่ก็จะคอย เฝ้ามองน้อง ได้เวลาแล้วที่พี่ต้องไปปั้นคันแทนา บ่ายๆ จะได้เอาแหไปหาปลาเหมือนเคย โอเคครับ ท่อนถัดไป
เขาเอ้ยยาไปหวังเขาเลิกเขามันเลยไรค่าเขาอีกาทำก้อยบอกก้อยได้โก ก็เอียงลงไปตามทงหากินใจทวินสาวผู้ที่ทำได้ดี ทำอีหลี ชาวนาคือพี่อายคิดถึงแต่ที่ยังมีน้องอยู่นำ อำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนเดียวยังเล็กที่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเอา น้ำกันของห้องทิ้งกับของคนแย่อยู่บนแต่ลองเอียง นกอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเสื่อ
โอเคครับผม วรรคถัดไปนะครับ ตัวเราหนอ อย่าได้ไปหวัง เขาเลย เรามันเป็นคนไร้ค่า เรามันก็เหมือนอีกาต่ำต้อยไม่คู่ควรกับหงส์ มุ่งไปตามทุ่งนา ไปหาอาหาร แต่ใจก็ยังคงคิดถึงสาวครูซะเหลือเกิน ชาวนาอย่างเรานั้นผิวดำ พี่ยังคิดถึงอดีต ที่ยังมีน้องอยู่เคียงคู่ คิดถึงตอนเด็ก พี่ไม่ลืมน้องเลย สองเราเคยพูดคุยกันถูกคอ ทำอาหารด้วยการปิ้งกิ้งกา และขุดแย้อยู่เนินต้นแต้ แถวแถวกระท่อมน้อย นกเอี้ยงเคียงคู่จูจีกัน เหมือนเรารักกันมาหลายปี พี่ไม่มีวันลืม วรรคถัดไป
ลงเดินเดินชวนเดินเตร มาคักลายเด็กสวยแก่จังเลย ชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากบอกเคยบอกลาเอ่ยมาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบคนรักคือเจ็บแสบไม่แนบเคียง กายหัวใจคงได้แต่มันมา ไปสู่เดือนกายไปสอนนักเรียน
โอเค วรรคถัดไปนะครับ เพื่อนมาชวนไปเดินเล่น แล้วเจอคุณครูคนสวย เรามันชาวนาก็ได้แต่มองเฉยๆแต่ในใจ คิดอยากจะคบหาแต่ไม่กล้าพูดออกมา ชาวนาอย่างเราได้แต่แอบมอง ผลลัพธ์คือผิดหวังแน่นอน หัวใจเราคงได้แต่มอง เห็นครูเดินผ่านเพื่อไปสอนนักเรียน
เว้นหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำร้องคือเก่าแล้วบ่กล้าเว้าเขานั้นซ้ำสนุน ใจว่าวุ่นแก้มคุณพูนมองหาวาสนาชาวนา ที่ตั้งพอเพียงนี้
โอเค วรรคสุดท้ายแล้วนะครับ คิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะกลับไปเรียนหนังสือกับน้องเหมือนเดิม เพราะรัก แต่ไม่กล้าพูดออกมา เพราะตัวเรานั้นยากจนกว่า ใจพี่รุ่มร้อนเห็นแต่หน้าน้องลอยมา วาสนาชาวนาอย่างเรา คงได้แค่นี้แหละ จบครับผม <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวจะสรุป ทั้งหมดนะครับเผื่อเพื่อนๆจะ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะว่าผมจะแปลเป็นวรรคเป็นวรรคนะครับ ก็คือ เริ่มต้นก็คือ เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับ สาวเนี่ย มีฐานะนะครับเรียนหนังสือสูง นะครับส่วน ตัวผู้ชายเนี่ย ฐานะยากจน ก็ไม่ได้เรียนหนังสือสูงนะครับ ตัวของ ผู้ชายเนี่ยมีอาชีพทำนานะครับส่วนผู้หญิงก็ เรียนจบ ได้เป็นครูนะครับผม ในส่วนของตัวผู้ชายเนี่ยก็จะคิดถึงความหลังคิดถึงอดีตนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ยังเรียนอยู่ระดับชั้นประถมนะครับ เรียนอยู่ชั้นป.3 ส่วนน้องน่ะเรียนอยู่ชั้นป.2 นะครับส่วน สาวนะครับ เรียนอยู่ชั้นป.2 ก็ รักใคร่นะครับกัน เป็นความหลังสมัยเด็กนะครับแต่พอโตขึ้น พอน้องได้เรียนหนังสือสูงขึ้นนะครับก็ไม่สนใจตัวพี่ เพราะว่าพี่นั้นยากจนและไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องทำนา อะไรประมาณนี้นะครับเป็นการบ่นน้อยใจนะครับ ก็เป็นบทเพลงที่มีเนื้อหา ดีมากๆนะครับ ฟังแล้วก็ ซาบซึ้งใจนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบแล้วเนาะ แล้วคลิปถัดไปผมจะหาบทเพลงมาแปลอีกนะครับ โอเคครับผมหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ